ลูกค้า AIS Fibre สามารถแจ้งปัญหาอินเทอร์เน็ตบ้านและ AIS PlayBox ผ่าน myAIS ได้ง่ายๆ ด้วยตัวคุณเองได้แล้ว มีวิธีการดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง. เปิดแอปพลิเคชัน myAIS สอง. กดที่ปุ่ม ล็อกอิน สาม. กรณีที่ลูกค้า AIS ที่ล็อกอินด้วยหมายเลขโทรศัพท์ แนะนำให้สลับบัญชีเป็นหมายเลข AIS Fibre ก่อน โดยกดที่ไอคอน เพิ่มเติม บริเวณมุมซ้ายบนของจอ จากนั้นเลือกที่หมายเลข AIS Fibre ครับ สี่. เลือกที่แก้ปัญหาเน็ตบ้าน PlayBox ห้า. เลือกบริการที่ต้องการแจ้งปัญหาได้เลยครับ โดยจะมีทั้งปัญหาเน็ตบ้าน และ AIS PlayBox ครับ นอกจากการแจ้งปัญหาแล้วยังสามารถนัดหมายช่าง และติดตามปัญหาที่แจ้งไว้ได้อีกด้วยนะครับ หลังจากปัญหาได้รับการแก้ไขแล้ว จะมีการแจ้งเตือนให้ทราบผ่านแอปพลิเคชัน myAIS ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถแจ้งปัญหาการใช้งานอินเทอร์เน็ต AIS Fibre และ AIS PlayBox ผ่าน myAIS ได้แล้วครับ
ลูกค้า AIS ติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆ พร้อมสมัครผ่านน้องอุ่นใจ ผู้ช่วยส่วนตัว และวิธีการใช้งานบริการด้วยตนเองจาก AIS Contact Center กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ